เปรียบเทียบการนำ chatgpt และ Bard AI มาช่วยการทำ Digital Marketing ครับ แต่ก่อนจะฟังเนื้อหาวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องของ Creative Talk ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ การเอา chatgpt มาช่วยทำ Digital Marketing ครับ ในวันนี้ครับผมจะมาแชร์ว่าการใช้ chatgpt หรือว่า Bard AI เนี่ยอันไหนได้ผลกว่ากันนะครับ วันนี้ผมเลยสรุปมา 3 ข้อนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับอยากจะย้อนกลับไปดู EP ที่เล่าเรื่องการเอา chatgpt มาช่วยทำ Digital Marketing นะครับ ก็กดดูที่หน้าจอนี้ได้เลยครับ ข้อแรกครับ เรื่องของลีลาการใช้คำครับ ต้องบอกว่าข้อนี้เนี่ย chatgpt ยังทำได้ดีกว่า Bard AI อยู่พอสมควรเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นการตั้งชื่อ segmentation ครับ เจ้า chatgpt เนี่ยสามารถที่จะตั้ง segment ออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มีลีลาการใช้คำตั้งชื่อ segment ต่างๆเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ของ Bard AI ถึงแม้ว่าแนะนำเรื่องของ segmentation เนี่ยจำนวนไม่ต่างกันมากกับที่ chatgpt แนะนำนะครับ แต่ว่าวิธีการตั้งชื่อ segment ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่ายังด้อยกว่าตัว chatgpt อยู่นิดหนึ่งครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของความอัปเดตของข้อมูลครับ ต้องบอกเลยว่าข้อนี้เนี่ย Bard AI กินขาดอยู่หลายช่วงตัวครับ เนื่องจากว่า Bard AI เนี่ยดึงข้อมูล real time มาจาก Google เลยครับ ซึ่งก็มีข้อมูลอันมหาศาลแล้วก็อัปเดตมากๆ ในขณะที่ chatgpt เนี่ยยังคงอ้างอิงข้อมูลที่ถูกเทรนเมื่อเดือนกันยายนปี 2021 อยู่เลย ดังนั้นถ้าเรื่องของการที่มีข้อมูลที่อัปเดตแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ Bard AI ชนะ chatgpt ครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการให้ chatgpt แล้วก็ Bard AI recap ข้อมูลที่พูดคุยไปนะครับ ต้องบอกว่าข้อนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใจผมมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า Bard AI น่าจะทำได้ดีกว่า แต่กลับกลายเป็นว่า chatgpt ทำเรื่องนี้ได้ดีกว่าอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่เคยพูดคุยกับ chatgpt แล้วก็ Bard AI แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าเราสามารถสร้างห้องสนทนาเนี่ยเป็นหลาย ๆ ห้องได้เนาะตามเนื้อหาที่เราได้ถามไปพร้อมไปครับ และข้อมูลเหล่านั้นครับก็จะอยู่ต่อไปเรื่อย ๆ นะครับตราบใดที่เราไม่ลบมันทิ้งไป ถ้าเราจะกลับไปถามอีกในอาทิตย์ถัดมาหรือเดือนถัดมาเนี่ยข้อมูลก็ยังคงยังอยู่นะครับ สิ่งที่ผมเจอก็คือว่า Bard AI ครับทำเรื่องนี้ได้ไม่ค่อยดีครับ มีการให้ recap ข้อมูล แต่กลับกลายเป็นข้อมูลที่ recap กลับมาเนี่ยไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ แต่ถ้าเทียบกับ chatgpt นะครับ chatgpt เนี่ยสามารถ recap ข้อมูลที่เคยพูดคุยกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องของการ recap ข้อมูลนะครับ chatgpt ยังชนะ Bard AI อยู่พอสมควรเลยครับ และนี่ก็เป็นการสรุปนะครับประสบการณ์ในการใช้ chatgpt แล้วก็ Bard AI ในการที่เอามาช่วยการทำ Digital Marketing นะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ ตามโจทย์แล้วก็ตามรูปแบบของธุรกิจของคุณนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าทั้ง chatgpt แล้วก็ Bard AI เนี่ยน่าจะสามารถช่วยเราทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ